ที่คิดว่าทำไมฉันไม่เก่งนะคะ ขอให้พวกเราหลับตาค่ะ รู้สึกว่าร่างกายของเราผ่อนคลาย ให้จินตนาการว่าร่างกายของเราผ่อนคลายนะคะ โค้ชดาจะให้ทุกคนนะคะที่ฟัง YouTube ดูวิดีโอของโค้ชดาอยู่นะคะ เริ่มนับถอยหลัง จากเลข 24 ค่ะ แล้วให้บอกกับตัวเองว่า หลังจาก เราจะนับถอยหลังไปจาก 24 ไปจนถึง 1 นะคะ ทุกครั้งที่เรานับในใจตามโค้ชดาเนี่ย ขอให้ร่างกายของเราผ่อนคลายลงให้มากที่สุดทุกๆครั้งที่โค้ชดาพูดลงไปเลยค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเรอเราไอเราจามนะคะ ถือเป็นเรื่องดีค่ะ เพราะเราได้ล้างพลังงานลบหรือความเชื่อลบบางอย่างเกี่ยวกับทำไมเราถึงไม่เก่งนะคะ 24 นะคะ รู้สึกผ่อนคลาย 23 ผ่อนคลาย ลึกลงไป ให้รู้สึกว่าผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น 22 21 20 ผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ 19 ผ่อนคลายมากขึ้น 18 17 16 15 14 ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น 13 12 11 10 ผ่อนคลาย มาก ผ่อนคลาย มากยิ่งขึ้น 9 8 7 6 5 ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ 4 3 2 1 ผ่อนคลาย ให้เห็นช่วงเวลาอายุของเรา ตั้งแต่อายุปัจจุบัน ไปจนถึง1 ขวบ ความรู้สึกยาก ความรู้สึกอึดอัด ความรู้สึกกลัว ความรู้สึกเกลียด ในสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ ตั้งแต่อายุปัจจุบันไปจนถึง1นะคะ เห็นคำว่าเกลียดก็ได้ เห็นคำว่าไม่ชอบ ไม่พอใจ อึดอัด กลัว โกรธ รู้สึกไม่เก่ง รู้สึก อ่อนแรง ไม่อยากเรียน ไม่อยากเรียนรู้ ไม่อยากรับ ขอให้ความรู้สึกเหล่านั้นถูกสลายออกไป ในแสงสว่าง ให้จินตนาการเห็นตัวเองนะคะ ช่วงที่หลับตานะคะ ให้เห็นตัวเองว่ามีแสงสว่าง ที่สูงจากจักรวาลเลยค่ะ สูงมากไหลตรงลงมายังร่างกายยังศีรษะของเรานะคะ ก็ไหลตรงลงไป เชื่อมลงไปผ่านตรงลงไปยังพระแม่ธรณีค่ะ ยังใจกลางโลกเลยค่ะ ขอให้รับแสงสว่าง จากจักรวาลนะคะ ผ่านศีรษะผ่านร่างกายเราลงไป แสงสว่างเชื่อมเป็นเส้นตรงลงไป ยังใจกลางโลกค่ะ พลังงานลบนะคะ ความรู้สึกลบ ทำไมเราเรียนไม่เก่ง ทำไมเราทำงานไม่เก่ง ทำไมเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง ทำไม เราไม่เก่งวิทยาศาสตร์ ทำไมเราไม่เก่งเลข ทำไมเราพูดไม่เก่ง ทำไมเราไม่มั่นใจ ทำไมเรากลัว ทำไมเรา ท้อแท้นะคะ ทุกๆพลังงานลบเลยค่ะ ที่อยู่ในร่างกาย ของเรา ให้จินตนาการว่าแสงสว่างที่ลงตรงมาจากจักรวาลเนี่ย ดึงเอาพลังงานลบเหล่านั้น ส่งตรงไปยังใจกลางโลกเลยค่ะ แล้วใจกลางโลกก็ชำระล้างพลังงานเหล่านั้น ความเชื่อเหล่านั้น ความรู้สึกเหล่านั้น กลับขึ้นมาสู่ร่างกายของเราค่ะ ให้ร่างกายของเราเปิดรับความเก่ง ความสมดุล ความสบาย ความง่ายดายนะคะ เข้ามาในออร่าร่างกายของเรา ความเครียด ความกดดันต่างๆ ความรู้สึกว่าเราไม่เก่งในวิชาทั้งหลาย ในการงาน ในความรู้สึกของเรากลายเป็นความเก่งค่ะ กลายเป็นความสะดวกสบายง่ายดายนะคะ ให้เห็นความง่ายดายเกิดขึ้นในสมองซีกซ้าย ในสมองซีกขวา ในสมองส่วนกลาง ในทุกส่วนสมองนะคะ ความง่ายดายเกิดขึ้นในบริเวณคำพูดของเราบริเวณคอนะคะ บริเวณไหล่ซ้าย ไหล่ขวานะคะ รู้สึกว่าทุกอย่างง่ายดายค่ะ ความง่ายดายไหลลงไปสู่แขนทั้งสองข้างค่ะ แขนทั้งสองข้าง ลำตัว หน้าอก ปอดซ้าย ปอดขวา หัวใจ ลำตัวด้านหลังนะคะ กระดูกสันหลัง กระดูกหน้าอก ตับไตไส้พุงนะคะ ให้ความง่ายดายไหลผ่านร่างกาย เซลล์นะคะ สะโพกซ้าย สะโพกขา ขวานะคะ ขาซ้าย ขาขวา เข่าซ้าย เข่าขวา น่องซ้าย น่องขวา เท้าซ้าย เท้าขวานะคะ ให้ร่างกายของเรา จินตนาการค่ะ ใช้ความรู้สึกของเราก็ได้ ว่าร่างกายของเราทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นความง่ายดายนะคะ ความสะดวกสบายง่ายดายมีความสุขนะคะ พลังงานที่เป็นความยากก่อนหน้านี้ก็ถูกชำระล้างออกไป ถูกรีไซเคิล ถูกเปลี่ยนแปลงมาเป็นความง่ายดายนะคะ ให้เราหายใจเข้าลึกๆค่ะ หาความง่ายดายทั้งหมดนะคะ เข้าไปในออร่าร่างกายของเราทุกๆเซลล์ทุกๆส่วนนะคะ สมองใบหน้าลำคอลำตัวแขนซ้ายแขนขวา สะโพกนะคะ กระดูกเส้นเอ็นเลือดนะคะ ลมในร่างกาย ธาตุดินนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟในร่างกายของเรา กลายเป็นความง่ายดายค่ะ ทุกเรื่องที่เป็นความยากก่อนหน้านี้กลายเป็นความง่ายดายค่ะ ทุกเรื่องกลายเป็นความง่ายดายนะคะ ลืมตาค่ะ ลืมตาเห็นความง่ายดายในร่างกายในเซลล์ใน DNA ของเราค่ะ หลับตาอีกครั้งหนึ่ง เห็นความง่ายดายที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา ลืมตาเห็นความง่ายดายค่ะ หลับตาเห็นความง่ายดาย หลับตาแล้วหายใจเข้า จินตนาการรู้สึกกับมันว่าเรารับพลังงานความง่ายดายจากจักรวาลค่ะ ความง่ายดาย เยี่ยมมากค่ะ อยู่กับความง่ายดายไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ แต่โค้ชดาก็จะขอหยุดทำวิดีโอชุดนี้นะคะ แต่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่โค้ชตัวเองอยู่เนี่ย อยู่กับความง่ายดายไปอีกสักพักหนึ่งนะ โอเค รู้สึกเป็นยังไง นักเรียนทั้งหลาย เพื่อนๆทั้งหลายนะคะ วิดีโอชุดนี้สามารถใช้กับการบรรลุธรรมได้นะ สมมุติว่าเราฝึกจิตมานานหลายปีมากแล้ว รู้สึกว่ามันยากจังเลย ก็ทำวิดีโอชุดนี้ค่ะ ลองทำต่อเนื่อง 3 วัน 7 วัน 14 วัน 21 วัน หรือว่าถึง 30 วันก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราพร้อมเลยค่ะ แล้วแต่กรรมเลย ถ้ากรรมดีเราเยอะเราจะได้ทำเยอะ มันก็จะได้ฝึกจิตตัวเอง วิดีโอชุดนี้โค้ชดาอธิบายอีกครั้งหนึ่ง จะใช้ The power of visualization แปลว่าพลังการจินตนาการของตัวโค้ชเองนะ โค้ชชี่นะคะ พลังงานจิตนะคะ พลังจิตของตัวโค้ชชี่เอง หรือว่าคนที่ทำวิดีโอชุดนี้อยู่เองนะคะ โค้ชดาแค่เป็นผู้ช่วยบอกวิธีการว่าเราสามารถทำยังไงได้นะ โอเค บ๊ายบายค่ะ